แน่ๆเลยอ่ะ สวัสดีนะจ๊ะทุกคนมาอุ้ยเธอ เธอจะทำคนก็เห็นว่าเราทำอะไรไปเรื่อยเนี่ย แต่เขาจะคิดว่าเราเป็นคนบ้า
เธออันนี้ ครีมย้อมผม ว่านหางจระเข้เธอชอบไหมหรอ ว่านหางจระเข้อะ
อันนี้เป็นน้ำยาฟอกอย่างเดียวปะ
ใช่
มันบอกว่าผลิตภัณฑ์เพื่อปรับผิวผมให้ดูอ่อน
ใช
ลง
่
และสว่าง
ฉันว่าอันนี้ได
และ และสว่าง
้
เพื่อใช้ผสมสีย้อมผมนี่ ทุกคน
ทุกคนอันนี้ใช้ได้
อันนี้อันนี้อันนี้ใช้ได้มันมันมันเขียนว่าน้ำยาฟอกผมอ่ะขอนั่งเลยแล้วกัน อันนี้มันเขียนน้ำยาฟอกผมนะเป็นสีขาวมันใช้ได้ไหมเนี่ย มันใช้ได้ไหม
เราก็ใช้แค่นี้ไงเธอเราไม่ต้องใช้อันนี้
เนี่ยอันนี้มันคือเป็นผมสีขาวใช่ไหมแต่อันนี้เป็นเป็นมันเป็นน้ำยาปรับสีผม
อันนี้ใช้ได้จริงด้วยเธอ
มันใช้ได้ไหมถ้าใช้ไม่ถ้าใช้ถ้าใช้ไปแล้วทำผิดเนี่ย
เธอใช่อันนี้อันนี้ใช่ อันนี้คือทำดอกผมลงก็คือที่เราใช้เมื่อกี้ส่วนอันนี้คือสีขาวถ้าเราไม่ใส่อันนี้เราใช้แค่อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน
โกหกหรือเปล่าถ้าพวกแกโกหกอ่ะขอให้แกตกนรกนะ
เธอใช้อันนี้เอาไปสองอันเอาไป
เอาจริงไหมเนี่
เอาจริง
ย
เขาเขียนอยู่เธอเนี่ย
จริงไหมเนี่ย
จริง นี่ไงเพื่อปรับสีผมเข้มให้อ่อนลงและสว่างมากขึ้น
งั้นเราใช้อันนี้แค่อย่างเดียวไหม
ก็ใช่ไงฉันพูดไปแล้วเมื่อกี้ว่าเราไม่ต้องผสมอันนี้
แล้วอันเนี้ย ใช้ได้ค่ะเชื่อเถอะมามามา
เอาไปสองอัน
ได้ครับ
เธอฉันอยากกินอะไรนิดนึงอ่ะ
ไม่ได้
นะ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 
ไม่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  เฮ้ เข้ามาข้างหน้า
เธอเขาจ่ายเงินอยู่
ไม่เธอไม่ได้มันดึกแล้วจะกินอะไรหยุดทำไมถ้าอันก็จ่ายเองนะไม่จ่ายให้นะ
นิดเดียวของกินนิดเดียว ฟังฉัน
มี ตังค์นี่ตังค์ฉันจะจะเอาเพิ่งเอาตังค์ตัวเองมา
เธอนี่ต้องฉัน
ตังค์ฉัน
มีแบงค์ห้าร้อยที่ของฉันสุดๆฉันมีแบงค์ห้าร้อย
เธอมีแบงค์ห้าร้อยเธอมีแบงค์ยี่สิบ เธอมีแบงค์ยี่สิบสี่ใบ
เธอฉันมีแบงค์ห้าร้อย
หยุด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 
เธอขี้ ขโมยเหรอ
แบงค์ห้าร้อยของฉัน
เธอเธอฉันขอเรียนนิดเดียวไม่ว่า
ไม่ได้จะกินอะไร
สลัด
ไม่
ฟูดสลัด
ไม่แกแกเพิ่งกินข้าวไปหลังฉันอีก
ไม่น้ำไม่นี่ได้ไหมเยลลี่
แกเพิ่งกินข้าวไปหลังฉันฉันกินข้าวก่อนไม่ได้ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้
เยลลี่ฟังเยลลี่
ข้าวเพิ่งกินไปเป็นไรหิวอีกแล้ว พุงป่องหมดแล้วน่ะบอกว่าตัวเองต้องผอม
เธอคนนี้หันมามองเธอ
<laughs> สรุปเอานะฮะ
ของอันครับ
จริงๆเขาบอกว่ามันไม่ได้หรอกแต่ว่าถ้าใครปังมันได้
เอาเลยเอาแล้วครับตอนนี้
แล้วผม ไม่ฮะแต่ว่าผมปังเขาบอกว่าได้ค่ะได้
ร้อยสิบแปดบาท ใช้ได้จริงๆไม่โกหกเชื่อพี่เชื่อพี่ใช้ได้จริงๆเออ
เชื่อพี่
อุ๊ยอย่ามาโดนหน้าดี
ล้างมาแล้วผมอันนี้มันมันเสร็จไม่แห้งเสร็จขอบคุณครับ
แหม่ล้างด้วยน้ำเปล่า ฮัลโหลตอนนี้กำลังกลับบ้านนะครับเพื่ออุ๊ย เพื่อไปฟอกฉันจะขับได้ยังไง
แกขับรถให้ดิ เร็วๆขับช้าๆ แหมทำเป็นขับรถไม่เป็นตัวเองยกล้อทุกวัน
ไม่ใช่ฉันเข้าใจว่าจะให้ถือไปด้วยไง
มาฉันจะถือเองไงไปข้างหน้านู่นไม่ถอยนะถอยทำไมอ่ะ
รู้แล้ว
เอ๊ะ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 จะจะชนรถใส่แว่นนี้ แหมทำเป็นห้าวจะขับรถแรงอ่า
โอ๊ย
ถ้าแกขับแรงเลยยี่เอวนะ
อย่า ควายเธอมันความได้นะ
ห้ามขับแรง
ฉันก็ขับเบาเนี่ย
แหม
กูแล้วจิ้มอ่ะเขาจิ้มเอาจักรจีนะไม่ได้จิ้มเอาเจ็บ
แล้วแกพูดให้คนอื่นนู่นถึงปากน้ำโพได้ยินหรือไง อ่า
อย่า
เนี่ยถ้าแกรถล้มนะ ใครจะแสดงมังกรกินใหญ่อ่ะ ข้าวขำเป็นบ้าอีก
มาขอร้อง
แกจะขับไม่ขับถ้าแกไม่ขับไป
ฉันจะไม่ขับแล้ว
ขับไป
เธออย่าแกล้งฉันได้ไหมเนี่ย
เธอเธอขับรถเหี้ยเร็วๆนั่งลง มาได้ อะไร
ไม่ได้
กูแค่จับเอวกูจะสอนกูจะตก
ห้ามจับเอวห้ามแตะตัวฉัน
ให้ฉันตกรถตายไปเลยมั้ง
อุ้ยเธอมันเสียว เข้าใจคนบ้าจี้ป่ะเวลาแบบจี้ไปแล้วอ่ะเขาก็จะคิดว่าจะจี้อีกอ่ะ
เธอรู้ป่าวว่าหลังคอร์เยี่ยมมาก
อะไรนะ
เยี่ยมมากมันล้างออกไหมอ่ะเอาตำรวจตำรวจ
ตำรวจตำรวจ
เธอระวังนะโดนจับขับเบาๆสิ เอาล่ะตำรวจเรียกไหม เอาตำรวจมา
แล้วฉันฟอกผมอยู่อ่ะ ถ้าคุยถ้าตำรวจเรียกก็คือผมจะกลายเป็นสีเหลือง
สวัสดีครับ ทำผมอยู่ฮะ
เธอปิดกล้องไว้แล้ว จะเปิดบ้านแล้ว
แป๊บนึงดิ เอ๊ะขอปิดกล้องนะฮะ เฮ้ยแกระวังรถดิ เฮ้ยแกขับรถไม่ดีอ่ะ อยากซื้อขนมเลี้ยงน้องแบงค์จัง อย่าไปเลี้ยงมันเลยมันอ้วน มาแล้ว กลับมาแล้ว
เหนื่อย มากลับมาทำต่อ
เช็ดก่อนนะเอามาดิ
อะไรนะ
เอามาเช็ดก่อนดิ
เช็ดอะไร
เช็ดหัวไง
หัวใคร
หัวฉัน
เช็ดทำไม
ต้องเช็ดให้แห้งก่อนที่
ไม่ต้องแห้งมันหมาดหมาด
ไม่หมาดอันนี้มันแฉะ หมาดอะไรอ่ะ ฮะ
ฉันเช็ดให้
จะเอาหวีให้หน่อย
ฉันเช็ดให้
ไม่ เกลียดจนาไม่ดีอ่ะแกหน้าคนมันรู้รู้
เออฉันเช็ดให้ได้เช็ดดีๆเช็ดดีๆ
หน้าแกมันเจตนาไม่ดี
แม่ฉันเอาอย่างนี้นะ
หยุดเอาอะไร
เอาหัวเอาหัว
อะไรโอ้โห
เอาหัวฉันแผ่ไปเลย
เพื่อมันอะไรวะ
เร็ว
แกหยุดจุนจ้านดีไอ้ไข่น้อย
ฉัน ฉัน
เหนื่อยมากนะ
ฉันเริ่มเหนื่อยแล้วนะ
เข้าใจว่ายี่สิบชั่วโมงอ่ะฉันฉันต้องการแบบชีวิตที่ดีอะ
เธอฉันขอฉัน
เราเอาเล็บจิกลงมา
เออ
หืม เราน่ารักจัง
แล้วฉันล้างได้ยัง
เขานอนแล้วเบาๆ
แล้วอะไรคือ
ข้างบ้านมีคนอยู่ในบ้านล้าง
เสิร์ชว่ากัดสีผมหาสิ่งที่ขึ้นมา ประกาศ
เอา
ค่อนข้างงง อย่าพึ่ง อะไรอะสร้างตำนานตอนนี้ได้ไหมขอร้องขับดีๆเถอะ ตำรวจร่วงหนึ่ง อุ้ยทำไมมันดีเลยจัง
จริง
มันดีเลยไปป่ะ
เราห้ามอ่านเม้นต์มันดีเลย์หนักมาก
จริงเหรอ
ประมาณห้านาทีได้
มันดีเลยนานมากเลยอะ
ดีเลยจริงๆ
อุ้ยดีเลยนานมากเลยอะ
จริง เอ๊ะ
ชอบเวลาแกอยู่ด้วยกันมันดูสิ้นหวังดี
แกห้ามพูดแบบนี้นะ
โอ๊ย ฉันพาฉันไปล้างผมหน่อย
ต้องนั่งอยู่แชร์หรอ
ไม่ใช่ เร็วไปล้างให้หน่อย
ให้เราเข็นปะล่ะ
ฉันไม่อยากโดนอันนี้ไง อะไร
อะไร
ล้างให้หน่อย
ฉันฉีดน้ำให้ได้แต่เอามือถูเอง
เธอเอามือถูให้ด้วย
ไม่ได้เธอดูมือฉันมันสิ้นหวังวะ
เธอดูมือฉันแล้วถ้ามือฉัน
อ่ะเอามาเทียบกันอ่ะมือใครมันแย่กว่ากันย้ายมันแย่กว่านี้ได้ไหม
แล้วทำไมต้องให้แยกไปด้วยเธอก็แยกคนเดียว
น้ำตาไหลลง
เร็วไปล้าง ไปล้างผมก่อนนะครับ แบตจะขิดแล้ว
โอ้ย
แบตเขาไงไม่ใช่แบตเรา
เออ ถุงมือ ถุงมือแย่มากอ่ะ
มา ฉันไม่ถอดเสื้อนะ
ไม่ต้องถอดหรอก
ต้องถอดไหมไม่ต้องเนาะ
ไม่ต้องถอด เธอเป็นผู้หญิงอะนมก็ยาน
<laughs> อยู่บาท
อุ้ยเธอ
อะไรเธอทำเองเลยฉันไม่ได้ทำอะไรเธอเลย
ฉันจับคอเธอแล้วคอเดี๋ยวคอขึ้นเนี่ย เอาเอาหมอนจิ้มลง อยู่นี่ อยู่นี่
<laughs> ฉันขยับเหรอเนี่ยฉันเต้นเหรอ
ฉันเหนื่อยอ่ะ
โอ๊ย เข้าห
โอ้ยโทูษทีโทษที
โอ๊ยเจ็บเจ็บ
เอากางเกงกูเปียก
อะไร
กางเกง
เออมาเข้าตาฉันนะ
ไหนล้างหน้าเร็ว
เข้าตา
ล้างหน้าล้างหน้า
โอเค
เห็นนะ
อืม เธอยังไม่เช็ดเธอยังไม่ทำข้างหน้าฉันเลย ผมข้างหน้าฉันยังไม่ถูกการล้างเลย
อุ้ยเธอเหี้ยมากเลยอ่ะเธอมันล้างไม่ออกคอเธอดำหมดเลย
เธอ
รู้งี้ไปทำที่ร้านก็จบแล้ว
เฮ้ยแกอย่ามาพูดอย่างนี้ดิเราเสียใจหรอก
เสียใจหน่อยเถอะ ชีวิตอ่ะ ดีใจนักหนา
ไหนไหนแกเงยหน้าขึ้นมาดิแป๊บนึงนะ
เงยไงอะเปียกขนาดเนี้ย
นี่ไง เงยหน้าขึ้นมา
ฉันหายใจไม่ออก
อุ้ยผมขาวหายหมดเลย
ฉันไม่มีผมขาวเธอพูดอะไร
อ๋อ ผมเทาไหม
เธอเช็ดก่อนมันเปียก
อืม เอาหัวขึ้นก่อนเอาหัวขึ้นตั้งขึ้น
เช็ดก่อน
ขอสางไว้เลย มาไปเช็ดข้างนอกมาโอเคละ แค่นี้ก็จบ มันจะยากอะไรแค่ล้างผม มันจะยากอะไรทุกคนแค่ล้างผม
เดี๋ยวเซ็ตให้ฉันเลย โอ้ยผมดำปีเลยอ่ะ
รวมไปทาง
โอ้ย มันอันนี้
เธอ เธอให้ท่านผู้ชมดูก่อนเร็ว
อะไรอะ
เธออะไร
อะไรอะ ฉันไม่เห็น
เธอหยุดเธอมองไม่เห็นอยู่แล้ว ทุกคนดู อ่ะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้คนแคปให้ดู
ทำไม
อ่ะเธอนี่นะ เรียบร้อย
เช็ดฉันก่อน
ดู ดูตรงนี้
อืมนิดนึงนะเดี๋ยวเช็ดออก
ไม่ออก ไม่ไม่ออกก็อยู่ตรงนั้นตลอดไป
ต่อชีวิตเลยปะ
ใช่
โอ้โห
แค่อยู่นิ่งๆดิแค่
ฉันอยู่นี่ไม่ได้อยู่แล้ว เกลียดเช็ดถึงอะ ฉันตายเลยเลย
เรียบร้อยแล้วครับคุณลูกค้า
เปียกเท่าเดิม เธอเช็ดดี
จริงๆไม่ได้ทำแรงนะทุกคนมาทำเบามากแต่ว่ามันดูพี่แบงค์เขา acting เวอร์
ๆอืม acting อีก
แล้วผ้าเนี้ยไม่มีความดูดน้ำสักนิด <laughs> ที่ต้องเช็ดแรงอ่ะเพราะหวังเพื่อว่า
อันนี้อันนี้อันนี้เช็ดเธอเช็ดใหม่
ให้ เพราะหวังแล้วเพราะหวังให้น้ำมันกระเด็นออกจากผมแต่มันไม่ออกเพราะว่าผ้ามันหนาจัดเลยอ่ะมันหนาจัดมากๆนี่ไหนเธอ ปึ๊บ ดีไหมแบบนี้ ดูเป็นซาลอนเบอร์ต้นๆไหม
<laughs> เบอร์เริ่มต้นอีก หยุดต้นดิ
ไม่ออกเอาออยเช็ดเด้ออ๋อ เขาให้เอาออยเช็ด อืม เป็นแบบนี้นี่เองเนาะ
ผมพี่แบงค์เหมือนไม่ได้กาด
ใช่พี่ยังไม่ได้กัดผมนะครับ
เราไม่ได้กับผมนะเราทำผมสีดำคือตอนแรกผมเราสีน้ำตาลเข้ม สีน้ำตาลแบบน้ำตาลธรรมชาติเราก็เลยมาทำสีดำ
เรียบร้อยแล้วครับแค่นี้แหละไม่ต้องแห้งเยอะ
เธอมันจะมันต้องอันนี้ไงหมายถึงว่า
มันต้องเป่าไดร์เท่านั้นอ่ะเธอผมมันไม่สามารถเช็ดได้จริงๆเพราะว่า ผ้าเช็ดตัวมันหนามากอ่ะสาม
เธอดมหัวฉันดิมันเหม็นปะ
ไม่เหม็น
ดมใหม่
ไม่เหม็น โอเค
เธอดมหัวเธอดิ
เหม็นเหรอ
หุยกลิ่นมันหลงจูเลยอ่ะ
จริงปะขอดมอีกรอบ
จริงๆ เธอกลิ่นมันหลงจูเลย
เธอ แน่นอนหลงจูใช้แชมพูขวดละหมื่นกว่าบาท
เธอลองดมนี้แต่ไม่มัน แต่อันเนี้ยแรงกว่ามันเหมือนเธอกลิ่นเธอเป็นเป็นกลิ่นสาบอ่ะ
สับหมาเหรอ
เออ
ตายละ
ไหนมาดมใหม่ดิ
มันคือกลิ่นสารเคมี
เธอเป็น กลิ่นสาบหมา จริงๆ
ทุบตัวเองให้ตาย
เธอเป็นกลิ่นสาบได้ไง เธอ อันนี้ฉันไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยพูดจริงๆเลยอ่ะของฉันเป็นกลิ่นอะไร กลิ่นทำสีผมถูกไหม
เป็นกลิ่นพวกแบบ อึหมา
<laughs> อันนี้อันนี้ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละ
เป็นกลิ่นแบบ
ทำสีแหละ
เป็นกลิ่นเหมือนผ้าที่เช็ดน้ำแล้วเอาไปหมกไว้สักวันสองวันอะ
<laughs> หาให้มันแย่ เธอเสียวๆใช่ไหมเธอจะเธอกลิ่นสาบจริง
ไม่ไม่เป็นเธอหัวเธอเป็นกลิ่นแบบหัวเธอเลยอะไม่มีกลิ่นทำผมเลยสักนิด
ๆหรอ
ใช่
อ่าเข้าใจได้ของเธอเป็นกลิ่นสาบเลยอ่ะเธอต้องอันนี้นะเธอต้องนวดผมนะ
ก็มันกลิ่นสารเคมีไงกลิ่นเป็นแรงอย่างนั้นแหละมา มาย้อมให้ฉันต่อ
ทุกคนเดี๋ยวจะยอมให้มอสต่อนะครับวันนี้ไลฟ์ไปเลยสิบชั่วโมง
ถ้าแกว่างแกก็ดูดิ ดูไปเลยห้าวันอะ ต้องหวีก่อนมาเนี่ยเธอ
ไม่ต้อง
เอ้ยเพิ่งจะขอถามคนในโซเชียลก่อน
เขาก็พูดไปแล้วสามรอบ่ว่า
ไม ไม่เธอห้ามเอาเดินมาทำสิเดี๋ยวมันจะดัง
อะไร แล้วฉันทำยังไง
อันนี้ของใคร
ของฉันไง
อ่ะขอถามก่อน อันนี้เป็นยาสีขาวอันนี้เป็นน้ำยากัด ไม่ใช่น้ำยากัดดิเป็นน้ำยา คืออยากถามว่าอันเนี้ยต้องผสมกันนี้ไหม จริงๆมันอันนี้มันไม่ใช่ยากัดนะครับมันเป็นยาย้อม
ใช่
มันเป็นยาย้อมผมสีขาวเธออย่าเอาถุงมาใกล้ออกไปมันโดนอีกแล้วเนี่ย
โหขี้บ่นจังเลยอ่ะ
ก็ยังไม่ย้อมก็จะใส่ทำไม
ก็เธอจะให้ฉันยอมไม่ใช่หรอ
ยังไม่ผสมเลย
ฉันบอกไปแล้วว่าไม่ต้องผสม
ยังไม่ผสมเลยถามเขาก่อน
ฉันพูดไปแล้ว
ถามเขาก่อนว่าผสมไหม
แล้วถามเขาเขาจะรู้ไหม
เมื่อมีคนเจ้าของร้านทำผมอย่างนี้ ใครไปรู้
เนี่ยแล้วเขาตอบเป็นภาษาอังกฤษอ่ะเขาจะ
คอมเมนต์ คอมเมนต์ดีเลยเหมือนกันนะ มอสมาเป็นแฟนเราเหอะเอา ขอถามว่าอันนี้
เส้นผมซาลอนหนึ่ง
ขอถามว่าอันเนี้ย
อื
อันเนี้ย
ม
เธอ อันนี้อันอย่างเดียวหรือว่าใส่อันนี้ด้วย
ถ้าใส่นี่ก็เป็นสีขาวไงเธออยากให้เป็นสีขาวปะล่ะ
ถ้าเป็นสีขาวได้ก็อยากใส่อันนี้นะ
เออก็แค่นั้นก็ถามทำไม
แต่ว่าต้องกัดก่อนไงกัดให้มันขาวกว่านี้
ไม่ใช่เขาผสมเลย เธอไม่หัดอ่านอันนี้เลยล่ะ
ก็อันนี้เป็นสีขาวเป็นสีไก่ก็จะสะสมอยู่
นี่ แล้วผิดอันด้วย
มันไม่มีมาให้เป็นไร
มันจะมีตรงนี้อยู่แล้ว
ยุ้มหัวบิวตี้
แล้วเขาตอบว่าไงว่าได้หรือไม่ได้
แป๊บนึงนะเธอ เจ็บนะ เจ็บครับ เจ็บ
ไม่เจ็บอ่ะ เธอ ในไลฟ์อ่ะ ยังขึ้นเป็นสามหมาเลย เธอถามว่าเธอถามอันนี้ไปเธอจะได้รู้เมื่อไหร่
ไม่เดี๋ยวนั่งรอได้ ขอพูดตรงนี้ก่อนว่าเมนดีเลยสุดๆ
เธอจะได้รู้เมื่อไหร่ จำจำได้ว่าสามหมา พูดไปนานมากแล้วอะ
ทุกคนคือจะบอกว่า จะบอกว่าเมนมันดีเลยมากเว้ย แก
แกดีเลยไปปะ
เอ้ยเกหนักมากอย่ามาพิงออกไป
นั่งไปคนเดียวเลย ให้ยืนเมื่อยไปเลยคนเดียว
หมายถึงฉันเหรอ
ฉันเนี่ย
อ่ะ เธอคิดว่ามันจะต้องใส่ไหม
แล้วแต่เธอถ้าเธออยากให้ขาวก็ใส่
เกี่ยง่าย
เกี่ยงง่ายอะไรอ่ะ
อ่ะ ตัดสินใจละ
ใส่
ใส่มาให้หมดเลยแหละมันมีมาให้แล้วอะ
จบ ซาลอนพร้อม
วะเอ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 ะ
อุ้ยเธอเหมือนอันนี้เหมือนกันเนาะ
วะเอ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 ะโอ๊ย
อืมหาเรื่องให้เลอะ
เล่นแล้วไง
อุ้ยเลอะอี
วะเอะเอะเอะ
ดีๆ เธอเหมือนกัน
มาแล้วมาแล้วเขาบอกว่าผสมเลย
<laughs> ผสมไปเลยเราใช้สองซองไปเลย ซองเดียวไม่พอเหมือนเดิม
จ้า
ผสมทุกคนพูดว่าผสมหมดเลย
เครื่องซักผ้าแน่ๆ
เออเดี๋ยวฉันไปดูเครื่องซักผ้าแป๊บ
แบตเหลือยี่สิบ
อุ้ยเครื่องซักผ้าเหลือสี่สิบเอ็ดนาทีไปตาก
แบตเหลือยี่สิบ
ทำไมอ่ะก็ไลฟ์ได้
อ่ะเธอไปล้าง
ต้องล้างอีกแล้ว
ไปอย่าบ่นดิ แกชอบบ่น
เธอผสมด้วยนะ
ได้ ปกติฉันเป็นคนผสมอยู่แล้ว
เดี๋ยวเอาเครื่องฉันไลฟ์ก็ได้ถ้าเธอจะหมด
ไม่ก็ไปเอาที่ชาร์จมาชาร์จแบต
นี่ไงชาร์จอยู่ฉันชาร์จอยู่
เอาเหรอขอ
ฉันเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์แบตอะ
งั้นขอสายชาร์จ
เธอไม่ดูเองไม่สนใจกัน
ตอนนี้มอสกำลังผสมอยู่นะครับทุกคน ผสมไปสองซองเลยแล้วกันเพราะว่า มันน่าจะ ไม่พอนะครับ ตอนนี้กำลังผสมซองที่สองนะครับ มาดูกันว่าคืนนี้เราจะทำผมเสร็จกี่โมง จริงๆมอสอยากกัดทิ้งไว้สักประมาณสักวันหนึ่งสองวันก่อนนะครับสักวันสองวันอะไรเงี้ยแล้วก็ จะลงสี คิดก่อนขอเวลาไปคิดก่อนว่าจะ ลงสี สีไหนดีนะฮะ
ยังยังไม่เฉลยคน เดี๋ยวค่อยเฉลยว่าเราจะทำสีอะไร
ก็บอกไปแล้วชอบแบบสีแบบแจ็คสัน
ไม่แต่แจ็คสันทำมาแล้วหลายสีไง
เฉลยไปแล้ว
เฉลยอะไรยังไม่เฉลย
เฉลยไปแล้ว
ยัง
เฉลยไปแล้ว
ยัง
เราเฉลยไปแล้วเธอเธอตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เริ่มต้นเลย
เธอสามารถฉันทำผมให้เธอแต่ฉันนั่งแล้วเธอยืนได้ปะ
ไม่ได้บ้าปะเนี่ย
ฉันเมื่อย
เหมือนแกบอกว่าเธอเธอฉันอยากซดน้ำแกงแล้วขอซ่อมชดได้ปะ
อย่าหาเปรียบไปเรื่อยนะ
เอ้า
ฉันรู้วิธีละฉันจะใช้เก้าอี้อีกตัวทำแบบนี้
เอาเธอฉันไม่เห็นเมนต์อีกแล้ว เอาเมนไม่มีอีกแล้วอ่ะเธอโทรศัพท์เธอมามาไลฟ์เร็ว โทรศัพท์เธอมาไลฟ์เร็ว
อืม